เออมีคนขับหนีไม่ต้องลง ลงตายเดี๋ยวแหละเออลงเท่ากับตายนะหนีดิ ไม่เอา
พี่ ของกู
คือไม่หนีอ่ะเออคือไม่หนีอะ
กูหนีไม่ได้มึงเข้าใจกูป่ะเฮ้ย
แล้วขับรถแทนที่จะหนีไงเออขับรถลงเพื่อ
ทำไมมึงเอากูไหมล่ะ
เย็น เดี๋ยว
โอ้ไม่
ใจเย็น
เอาดีมาดีมาดีมาดี
หาบ้านกูอยู่สมุทรปราการโอ้มา
เย็ด
เฟบี้ที่ชื่อว่ากระบือ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่เอากูลืมเปิดไหม
ที่ชื่อในเกม เรียกว่ากระบือกระบืออ่ะพี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
ถูกป่ะถูกป่ะ
ถูกครับ
จี เพิ่งดูไปเนี่ยพี่ ที่พี่แต่งตัวไก่อ่ะพี่แล้วพี่ก็ไปสุ่มทีมอ่ะพี่แล้ว คนนี้ชุดดำอ่ะพี่แต่งด่าพี่ว่าไก่อ่ะพี่ ว่าสายดีอ่ะพี่ เจอพี่
เกิน เราไปเล่นกันไหมสักตามา
ก็คือคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ที่พี่อยู่
โดดไหนพี่อยากเล่น snipe อ่ะ โดดลงฟ้าเลยปะ
ไม่ได้ไปบอกว่า
เจอ Barrett มาให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะเล่น snipe
พี่ใครยิงอะไรอ่ะ
พี่ปืนลั่น
โอ้ยมันโทรมา
ปืนลั่นปืนลั่น สาวโทรมาเหรอ
ไม่อู้มึงเงียบๆปากไปออกห้องไป เลยไปเลยออกห้องไปออกห้องไป
รับสายก่อนก็ได้
ไม่
แฟนโทร
เราจะไม่รับเขาเด็ดขาดเดี๋ยวเขาด่า
แฟนโทรมาเหรอ
ไม่พี่
<laughs> เด็กสมัยนี้มีแฟน
พ่อโทรมา
โอ้ยรับสายพ่อก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่น
พี่บาเลตพี่บาเลต
ไหนไหนมาไว้
พี่ถ้าผมตายโง่ขอโทษด้วยนะ
พี่ตายโง่กว่า
พี่เติมไปกี่บาทอ่ะ
อะไรนะ
พี่หมดตังค์เติมไปกี่บาท
10 บาท เองพี่สายฟรี
แล้วก็พี่เอาการทองแม่งเลย
ตั๋วไอ้นี่ไงตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะตอนที่มันมารอบแรกอ่ะพี่รับตั๋วบัตรอีโวฟรีอ่ะแล้วพี่สุ่มได้
เดี๋ยว
เจ๊ง
อีโวที่มันติดลบอะนะ
ไม่ติดลบ
พี่ไอ้ผมดูคลิปนี้มาสุดแล้วที่มันแบบที่แบบตอนพี่ขอไปกินเหล้าใช่ป่ะแล้วคนเนี้ย
ฉันต้องการกล่องยา
แฟนพี่ไป อะไรนะ ไอพี่ก็ด่าเขาก็บึงใหญ่ใช่ปะ
อ๋อ
วงฟ้ามีไม่แทบไม่มีในเลยอะ
ฟ้ามันเกลือฟ้ามันเกลือ
ปกติมันมีนะแต่กระสุนสไนไม่ให้นะผมเก็บไว้ก่อน
อะไรกูนั่นน่ะเหรอออม
มีคน ที่มีคนบ้าน มีเชมมีคน
มีคนก็ยิงสิครับรอเลยครับ
อยู่ไหนเบอร์ไหนเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
เอาลอง แต่ไม่เห็นแต่ของมันหายเฉย
ที่พี่ดันตาหลุดผมก็บอกเลย ถ้าคลิปล่าสุดที่พี่ลงไปน่าจะแต่งตัวสายปีใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ๆลืมใส่หมัดมังกรมา
เฮ้ยมีคนดีดมามีคนดีดมาอยู่บนหลังคาเลยอยู่บนหลังคาเลย
เอ้ยผมเพิ่งก็
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไอ้บอลเขียวเจ็บ
พี่มีตัวมองไปพี่
พี่
บนหลังคาดาวนะ
อยู่นี่
โอ้ยออมแป๊บนึงที่ผมบอกอยู่ว่า
เออที่ไหน อยู่นี่ตรงผมเนี่ยไอ้บอลเขียว
ไอ้เชี่ยยิงไม่โดนเลยจุกกูพี่ยิงมันไปโดนนัดหนึ่ง
ตอนนี้ พี่อยู่ไหนพี่อยู่ตรงนู้น ผมอยู่ตรงนี้ ผม
พี่เก็บพี่เก็บ
ดาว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 
ผมมี
โคตรตึงเลยพี่
หลายตัว สี่ตัวสี่ตัว
เราไหวเราไหวเราตึง
ไปชุบ
โอ้สภาพทีมท้อเลยโอ้โหตึงมาก โอ้โหสกาสองกระบอกเอ้ยเออาร์สองกระบอก โอ้โหมันดีใครวะนะ โอ้ เออาร์สองกระบอก อืมเล่นทำไมวะ
พี่เดี๋ยวผมให้พี่สาวผมไปติดตามอีกคนนึง
ได้ครับขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้มีสี่ตัวนะพี่จะไปไหมสี่ตัวนะ
เฮ้ยไหว
โอ้ยผมก็
เออ เอ้ยเบอร์สามทีเด้เอ้ยชัวร์เบอร์สามมีเหรียญไหมนี่
มีไม่ต้องห่วงเนี่ย
เออมีไม่ต้องห่วงอะไรไปชุบกันดิโอ้โหแม่งเดี๋ยวของไม่เกิดหรอก
อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เราจะได้ เจอ
เฮ้ยใจเย็นอย่าทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะแม่งไม่ชุบ
เอาไปดู ไม่ใช่
นี่จะไปไหนดีเนี่ยโอ้โหวงฟ้ามันก็ดีของดีมากเลยอะแต่ไหนไม่มีสักกระบอก
เออแต่ผมค่อยไปดูดีกว่า พี่จำไม่ได้เด็กรู้ออกตามพี่เขาอีกแล้ว
เอ้ย พี่พิมพ์นอกเกมพี่พิมพ์นอกเกม
บอกแล้ว
พิมพ์นอกเกมพี่ไปบอก
ยังไม่รับนะ
อีกแล้ว
เอาพี่โดนลัด
พี่หนุ่ม
ตายอีกแล้วโอ้โหชุบมาก็ตายอีกแล้วไปเลย
พี่ยิงดาวแล้วแม่งโดนลัดว่ะ
ไปชุบใหม่ชุบใหม่ชุบใหม่ เร็วเออมีคนขับหนีไม่ต้องลง ลงตายเดี๋ยวแหละเออลงเท่ากับตายนะหนีดิ ไม่เอา
เลยสองตัว
คือไม่หนีอ่ะเออคือไม่หนีอะ
กูหนีไม่ได้มึงเข้าใจกูป่ะเฮ้ย
แล้วขับรถแทนที่จะหนีไงเออขับรถลงเพื่อ เออเจริญ
ใจเย็นอย่าทะเลาะกันพี่ยังไม่ตาย แรงยังไม่ลบสักหน่อยเดี๋ยวพี่ชุบได้
ก็ลงเพื่อ
เดี๋ยวพี่ชุบพี่ชุบพี่ชุบ อย่าทะเลาะกัน
ลงฟ้าแล้วกันของยิ่งไม่ดี ใครชุบวงฟ้า
เนี่ยมาลงตรงพี่ก็ได้เนี่ยพี่ยิงมันแตกไปเนี่ยมาเก็บของมันเลย
เออ แต่ผมต้องการสไน ผมไม่ต้องการอะไร ไปไหนก็มีแต่คนนั่นดิ ไม่ได้กลัวหรอกไปเถอะดีไปเลย
โอ้
มาเหอะไม่ได้กลัวหรอกมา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 ให้หมดเลย โอ้ตรงนี้มีสามตัว เออสามตัวตาย
พี่พี่เห็นไม่ใช่
ตรงนี้มีสามตัวพี่มาเร็วๆมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สองสามตัว
โอ้ พี่ครับพี่อย่าเพิ่งรีบบอกนะครับเดี๋ยวแล้วผมมันทีโลเดี๋ยวมันเรียบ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 นะครับ
นะครับพี่ไม่ตายหรอก
กลัวแรงรถไม่ต้องเล่นไม่ถ้ากลัวแรงรถไม่ต้องเล่น
พี่หมดบัตรมังกรไปเท่าไหร่พี่
3,000 กว่าเพชรครับ
อุ้ยเหี้ย
หมดน้อยกว่าผมอีกแล้วผม2,000กว่าเพชรเอง
ไม่ถามไม่ถามครับเงียบเงียบครับ
เพราะผมกว่าเพชรเองพี่2,000เกือบเกือบ3,000อะ
ไม่ถามครับตัวทีตัวที
ไม่ได้ถามว่าผมบอกพี่นะอย่าเสือก
มีคนมีคน
เอ้ยอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงทำไมทำไมทำไมมึงเอากูไหมล่ะ
เย็น เดี๋ยว
โอ้ไม่
ใจเย็น
เอาดีมาดีมาดีมาดี
หาบ้านกูอยู่สมุทรปราการโอ้มา
เย็น
อ่ะไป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 ดิเออไม่ไปหรอกไอ้เหี้ยไปทำไมอะ
โอ้ยมึงหลังบังไหนควาย
ไปทำไมมาเองดิโอมามามาดีมาไม่ไปไม่ไป
บ้านอยู่ไหนพูดมา
อ้าวที่ไหนอะไรไป
เมื่อกี้ ฉีกเข้าวงก่อน
อยากรู้อะ
กูติดต้นไม้เรียกกูเรียก
ใครมีที่ซ่อมเกาะให้พี่บ้างเกาะพี่จะพัง
พี่ครับ
วงทำไมมันวงมันจบเร็วจังอะ
พี่มาขอผมไม่ได้พี่มา
อะไรนะไอ้บอลพี่มีเยอะแล้ว
พี่มีกี่คิวแล้วเนี่ยผมเห็น เลยอะ
ได้คิวเดียว
เออพี่ก่ออะไรเนี่ย พี่ก่ออะไร
ฮะ
มาเอากรอบผมดีมาเอากรอบผม
พี่แรกละพี่แรกละ
ถ้าเราต่างไม่ได้
ไหนคนอยู่ไหน
ทำไมเบอร์สี่โหดจังวะ เนี่ย
ไม่ได้เลย
เชี่ยมีคนเหยียบกับระเบิดพี่ดาวสองอะ
ไม่มีปืนชาร์จอะเอ้าไอ้บอลไม่ติด เอ้า เนี่ยเหรอ
ตายตายตาย
ไอตัว ไม่มีแรงครับไม่มีแรงครับไม่อยู่หนึ่งเหรียญชุบไม่ได้อะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมันมีคนเหยียบกับระเบิดพี่เดี๋ยวพี่ดักมัน
ไม่ชุบบ้างนะ
ไปละ เชี่ยพี่จะชุบได้ปะเนี่ย วงเร็วอ่ะ
ผมไม่ชุบอะผมมี31เหรียญอะ เอาดิ
อ่า
ไม่ชุบอะ
เชี่ยพี่ตายโอ้โห จบละ
มาเดี๋ยวชุบคู่เลยชุบคู่เลยแล้วกันนะ
โอเค
ถือว่าชุบเราหนึ่งครั้ง ก็ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ โอ้โหลงตรงไหนได้วะ
พี่มีคนลงไปลงพี่อ่ะ
เกือบชุบไม่ทัน
ขอ เฮ้ยไม่ได้อยู่
ขัดแค้นของอีก ขัดแค้นยาเอ้าโอ้เบอร์สี่เลยแหละโอ้นิสัย
เชี่ยโอ้โหมันพี่โดนดักแม่งมีกับระเบิดด้วย มาอยู่บ้านฟาร์มตัวเดียวเลย
เดี๋ยวบอกเองพี่เดี๋ยวบอกเอง
โอเคครับ พี่กดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์
เฮ้ยตรงไหนวะ
เอา ซ้ายมือ
ยอด
ใจเย็นน้องชาย
ยังก็บอกอยู่พี่
ไม่เป็นไรหรอกยิงมัน
ตัวแหละ
เออ
ตึงนะตึงนะยิงมัน โอ้ เข้าวงเข้าวง
เอาละเอาละ
พี่สองคนวงไม่เท่าเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
เฮ้ยผมไม่ลงละได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบ
มันอยู่ตรงไหนวะได้ยินเสียงใจนั่นน่ะ
ในวงอ่ะ
นั่นนะข้างหน้านะ
ขวามืออ่ะพี่ใส่หูฟังอยู่มันอยู่ข้างหน้าขวามือเฮ้ยมันมีตัววิ่งมา ยิงมัน เฮ็ดนั่งตั้งไอวอลว่ะ
แม็กเจ็ดอะ
มันเจ็บแล้วอย่าไปหวั่นมัน
มันแม็กเจ็ด
ว งพี่ชายพี่ชายวง
วงช้าครับใจเย็นนะวงช้าครับ
วงไม่ได้ช้าอย่างที่คิดนะพี่ชาย
วงมันช้าวงเนี้ย
เอาพี่ว่าพี่ชายหลัง
พี่ชายตรงไหนวะ
<laughs>
ยิงมันดิ
มีระเบิดปะ
ระเบิดอ่ะเออระเบิด
เออสวย
ไอ้วอหมดที่ผ่านแล้ว
โอ้โห
ไอ้วอหมดไอ้วอหมดที่ผ่านแล้ว
<laughs>
รับจบไป
เก่งเล่าเก่งเล่า ที่สองเนี่ย
พี่
<laughs>
เมื่อกี้ไปตั้งสองลูก
ที่สองทำไมบวก22เองวะ
เอิ่มไม่ดูคิวเหรอ
เรา เราไม่ได้คิวไง